ไม่ทราบว่ารับไข่คละขั้นต่ำที่หน้าฟาร์มกี่แผง สามารถรวมไซส์ได้ไหมครับ อันนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าไข่คละมันมีหลายคละนะครับ มีคละใหญ่รองใหญ่คละกลางคละเล็กคละจิ๋วนะครับ ฟาร์มผมเองเนี่ยสามารถลูกค้าสามารถ mix ได้นะครับ บางทีเอาคละใหญ่ไปอาจจะห้าตั้งห้าสิบแผง อาจจะมีคละกลางเอาไปห้าสิบแผงก็ได้ อาจจะเติมคละเล็กไปอีกสัก ยี่สิบแผงก็ได้นะครับ สามารถรวมทั้งหมดให้เป็น หนึ่งร้อยแผงได้นะครับ สามารถ mix สามารถรวมกันได้ เพราะว่าไข่แต่ละฟาร์มก็จะมีไก่หลายอายุ พอมีไก่หลายอายุก็จะมีไข่หลายขนาดนะครับ เราสามารถรวมๆกันนะครับ ไข่ค้าราคาประกาศอยู่ที่ค้าใหญ่นะครับ ค้าใหญ่อาจจะอย่างเช่นตอนนี้ประกาศอยู่ที่สามบาท ไข่ค้าใหญ่อาจจะสามบาท รองใหญ่อาจจะไม่ใช่แค่สามบาทนะครับ รองใหญ่อาจจะน้อยกว่าสามบาทมากๆก็ได้ อาจจะสองบาทห้าสิบ อาจจะสองบาทก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ ไซส์เล็กลงไป แล้วแต่ละราคาตลาดอาจจะถูกลงไปก็ได้นะครับ ค้าไข่ไก่รวยหลักล้านได้แค่คิดลงมือทำปรับปรุงสำเร็จ บวกการตลาดเข้าไปนิดนึง วันนี้ผมไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คลิปใหม่ๆออกมาคุณจะได้ไม่พลาด ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกขอให้ผู้ค้าไข่ไก่รวยหลักล้านคิงเอกยินดีครับ